ดูจาก3 ปี
แอนกดให้แล้วขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่แป้วสุนทรจ้ะ
ตึบตึบตึบ อ่าพา
FC ก็เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะ
โอ้โห
ไปทั่วโลกเลยนะคะจ้ะ
จ๊ะเอ๋
ทุกช่องด้วย
กำลังทำกับข้าวอยู่
ก็เป็น FC ถ้าเราไม่มี FC ลุงพลป้าแตนจะมี
โอ้แม่ครัวสี่ห้า
FC นะคะ
คน
เกิดขึ้นที่ช่องแอนใช่ไหมก็เพราะความ
อ๋อ ครับนี่ก็
สนับสนุนจาก FC ลุงพลป้าแตน
แม่ครัวแม่พีครับ
ลุงหว่างมาแล้ว
นะคะที่สนับสนุนช่องเรา
อ้าวยาชียังไม่เปลี่ยนชุดอยู่
ให้ลุงหว่างไป
เราก็จะไม่ลืมนะคะคุณวิบูลย์สวัสดี
เอาฟืนให้ค่อยอีกแน่
ไหน
จ้าคุณเจเวบอกว่า 2 ปี
ดอนกองอันนั้นล่ะ
โอ้คือมืดเถอะล่ะ
2 ปีก็
เอา
ยัน
ค่อยไม่ได้
หม้อแบ
งู
แบตบอก
ตเอาหม้อแบตลุงพันธุ์ไปเยอะ
ลุงพันธุ์ไม่ได้มาแบตบอก
ยันงูยันเงี้ยวนะ
มาตอนไหนคะไม่เห็นคลิปเลยหนูเห็น
นี่เอานะ
อันนี้มันไม่พอบ่
ถ่ายตอนอยู่ครัวกลาง
ไม่พอเพราะว่าต้มหลายอย่างอยู่
จ้าแม่พีค่ะขออนุญาตทำงาน
ต้มหลายอย่าง
เออใส่ละอัน
นะคะ คุณสุปานีแอดแอนสวัสดีค่ะพักผ่อนจ้า
หม้อแบตเหรอ
ยิ่งกับลุงพันธุ์
แต่ว่า
คุณ
ต้อง
หม้อแบตลุงพันธุ์ไม่ได้บ่นี้นะ
ยศ ป้าจะให้ลูก พาไปไหว้พญานาค
ลุงพันธุ์อยู่เหรอ
เราไม่อยู่ว่าจะเราไปที่เลย
วันที่ 10 ธันวาป้าจะให้
ลุงพันธุ์อยู่บ่
พาไปไหว้พญานาคอ๋อ
มันละเป็นกองอยู่เถอะตอนไปเอานะ
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่
ฮะเอา
เอามาได้ซ้ำนี้
รู้จักกันเนาะใช่ค่ะใช่ก็ไม่รู้จัก FC เหมือนกัน
หม้อแบตมาให้ค่อยเลยเดี๋ยวค่อยไปแบกมา
ถ้าไม่มี FC ลุงพลป้าแตนถ้าไม่มีช่องเรามาก็
โอ้โหกำลัง
ไม่รู้จัก FC
หม้อแบตเพื่อก็ไม่ได้เนาะบัดนี้เนาะ
จะไปซื้อตะกร้ายาพรและเสื้อผ้าไทย
ก็ไม่ได้ ไม่ได้แต่เก่าเราได้
มาใส่โอ้
มันหมด จ้า
เอ้ยน้ำมัน
จ้าจ้าคุณแม่
ไม่ได้บอก
บอกเอาเฮ้อแน่หม้อแบตเฮ้อลุงว่างนะ
สมบูรณ์ จ้าคุณพี่สมบูรณ์เนาะขอบคุณค่ะ
เลยลุงพันธุ์มาแบตเด้
คุณวิทูลสวัสดีจ้า
ไม่ได้ไม่ได้บ่เวทนะเฮ้ย
เขาอยู่แต่
นะคะ
อย่าไปวะ
เฮิรน
แต่ละขึ้นเปล่าเสียมันไม่ได้ไหน
ยูทูบเราอยู่ที่นี่อบอุ่นนะคะไม่มีใคร
มันเบาบ่
ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะว่า
เฮ้ย
มันละเป็นท้อนมันละเป็นท้อนอันนี้แหละแล้วเอามาห้ามจังสีล่ะ
เราไม่ชอบให้พี่น้องยูทูบเบอร์เราทะเลาะกัน นะคะมีแต่คนข้างนอกแหละทำให้พวกเราทะเลาะกัน
มันละไม่สุกเด้ห้ามถือเก็ตเมิดเด้บัดนี้เฮาละเอา
นะคะจ้ะ เดี๋ยวก็ยุคนนี้บ้างเดี๋ยวก็ยุคนนู้นบ้างนะคะ
นี่ไปก่อนนะคะ
ครับแล้วก็
จ้ะ
เฮา
บางที FC ก็ไปยุช่องนู้นให้เกลียดช่องนี้นะคะ
แม่ครัวกำลังดังไฟควันกุ๊บอยู่ครับสิ โน่น
อย่าไปทำเลยค่ะเพราะที่นี่เขามีกฎ
โอ้ฟืนก็ฟืนยังไม่แห้ง
มันหลายมันหลายอยู่ลุงว่าเออหอบมาหลายอยู่ได้ค่อยน่ะ
ถ้าเรา เขาเรียกว่ากฎที่นี่นะคะถ้ายูทูบเบอร์ทะเลาะกันให้ออกจากพื้นที่เลย
เออเอาหม้อแบตมาค่อยเดี๋ยวค่อยไปมัดเอา
นะคะเพราะฉะนั้น
เอารถเข็นมันไปเข็นเอามันเมียมองไว้
FC ทุกท่านไม่ต้องไปยุ
เออ
รถเข็นอยู่
นะคะ
เข็นมันให้มีเห็นหุง
ใหญ่ไป ใหญ่ไป
นะคะ
เออฝาหม้อตัวนั้น
นะคะท่านไม่ต้องไปยุช่องไหนนะคะ
แต่ว่าฝาหม้อเฮาจองอยู่นั้นน่ะแต่แค่ไปอยู่ที่
นะคะเพราะว่ากฎที่นี่คือ ห้ามทะเลาะกันค่ะถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่ออกจากพื้นที่ทันที
แต่มัน
นะคะพิจารณาตัวเอง นะคะก็อยากให้รักทุกคน
มาน้ำมัน ร้อนแน่ละได้เอาเสื้อหรือเปล่า
นะคะจ้ะ จ้ะดีแล้วค่ะสงสารลุงป้าใช่ค่ะเรามาอยู่
น้ำต้ม ลวกอะไรนะ
ฮะ
ที่ของลุงป้าเราก็ต้องอย่าทำให้ลุงป้าลำบากใจนะคะ
จะต้มลวกอะไร อ๋อ
ข้างนอกเขาทะเลาะกันเขาก็ไม่ต้องเข้าไปดูใช่ค่ะทุกคนก็ไม่ต้องเข้าไปดู ถ้ามันเสียสมองใช่ค่ะพูดถูกต้องแล้วค่ะถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนก็ไม่รู้จักยูทูบเบอร์แน่นจ้ะ แล้วก็ไม่มีเราในวันนี้เหมือนกันนะจากคนตาดำๆที่กินข้าวกับมาม่านะคะ
ไม่ได้ซุ่นน้ำเขาเปิดแล้ว
อืม
จ้ะตอนนี้ก็มีอาหารเจที่สมบูรณ์นะคะมีผลไม้นะคะมีเขาเรียกว่าสิ่งยึดเหนี่ยว
ต้มแล้วต้มแล้วคุณนวลตาสวัสดีค่ะป้าสวัสดีเช่นกันค่ะอยากกินข้าวต้มมัดมาเลยมาเลย
นะคะ
อ๋อข้าวต้มมัดนึกว่าส้ม
คุณ
ข้าวต้มต้ม
พรพัฒน์สวัสดี
เออ
ไม่
จ้า
ข้าวต้มต้ม
ได้นึ่งข้าวต้มต้ม
สวัสดีค่ะนะคะ คุณสวิงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูข้าวต้มนะ FC
เพราะเราอยู่ที่นี่ก็อยู่กับพี่น้องนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูข้าวต้มก่อน
ดูแลซึ่งกันและ
นะ
เออเอา
กัน
ดูหน่อย
ฝานั่นแหละมากึดไว้มา
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลซึ่งกันและกัน
ห่อนี้
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะคุณอภิวัฒน์
นี่นะครับข้าวต้มอ๋อ เป็น
ข้าวต้ม
นะใคร
มัดๆอยู่
โคมบ้านเฮาอันนี้
ที่อายุ มากแล้ว
ข้าวต้ม
แหละ
เออ
คุณเป็นแม่
โคกเขาเรียกข้าวต้มอะไร
ว่า
ใคร
อ่ะ
ข้าวต้ม
ที่มีอายุรองลง
อันนี้ของใครเนี่ย
โคม
มาก็เป็น
เออ
ของตองหรือของใคร
ป้า ใครที่
ข้าวต้มโคม
เออ
มีรองมาก็เป็นพี่
ไม่รู้
ป้าซื้อกระเป๋าไว้สิ
รองลงมาก็เป็นน้อง
นะครับวันนี้ก็ลุงหว่างก็ไปเอาฟืนก่อนนะครับ FC ใต้ไฟไปนะครับ FC เพราะว่า จะเอาไป ไว้ทำกับข้าวนะครับ FC ก็กลัวแก๊สไม่พอ นะครับลุงหว่างก็ต้องไปดำๆมืดๆแบบนี้แหละ FC มีไฟอยู่นะครับ หาฟืนนะครับ FC หาฟืนก่อน โอ้ได้ไปกลางคืนเลยครับ FC ลุงหว่างก็กลัวอยู่นะ มืดตึ๊บเลย ลุงหว่างก็จะขนฟืนออกมานะครับ FC ไหนเนาะฟืนอยู่ไหนเนาะทีนี้ เราดูฟืนก่อนนะครับ FC เจอแล้วครับ FC มีกบไหม เดี๋ยวหาดูกบดูเขียดก่อน ไหนล่ะ เดี๋ยวจะเอาฟืนก่อนเด้อ <coughs> เอาละครับเอาฟืน เราต้องมาดำๆมืดๆก่อนนะครับ
คุยกันเด้อท่านใดที่อยู่ในช่อง อย่าใครว่าใครว่า
อือหือ จะมาเอา เอาฟืนก่อนนะครับสิ มานะครับอันนี้ก็เอาฟืน ก่อนนะครับสิ ลุยลุยลุย แบกฟืนก่อนนะครับสิ โอ้โหกบปลา บอลอยู่บุบบับบุบบับ
เห็นไหมพี่เกียงนอหิวข้าวมากเลยค่ะ
ไม่เอาไปกินสองห่อป้านะครับ
อ้าว แกงหน่อไม้บอก โอ้พี่ใหญ่เราแกงหน่อไม้อยู่
พี่รอง
พี่รองพี่ไหนคนไหนพี่ใหญ่เรา
พี่ใหญ่สุดก็ยายนี่เลยยาอาชิ
อ๋อไม่ให้ย่าที่เป็นพี่ใหญ่ดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โหลุงหวังไปหา ฟืนมาโอ้เต็มเลยพี่น้อง อืมอุ้ย
เอามาเลย
ครับ
อันนี้ก็
บอส
ครับ
พี่นาที
ข้าวค่ะ
ครับป๋า
ทอดไข่
ครับ ครับ เมื่อกี้คุยกับลุงกับป้าอยู่
นั่นแหละ
ความจริงก่อปืนอย่างนี้ก็ดีมันไล่ยุงอยู่
เออ
ทอดไข่อย่างเดียวเหรอ
ครับ
ยุงเยอะค่ะก็เลยจุดฟืน
อ๋อ
คนไทย
เอาควันไล่ยุง
อ๋อเรื่องข้าวอยู่นะ
เหนียวนะ
ข้าวกองก็มีอยู่นะ มี FC สั่งข้าวกองจะให้กับพี่
ควันแบบนี้ไม่มียุงหรอก
เออถามเบิ้งว่ามาแล้ว
เออเมื่อกี้ยุงเยอะหลายเลยตอมข่อยอยู่นี่
ยุงหายหมด เออ
ว่าง
มันเห็นคนสวยไปแล้วมันตอมเอาตอมเอาเลย
โอ้ยมัน เลือดคนสวยมันหวาน
เห็นป่ะ ลุงว่างแห้งเว้านะ
ข้าวทำไมผมไม่ใส่
ลุงว่างแห้งเว้านะอี ลุงว่าเลือดคนสวยเลือดมันหวาน
อืม
ลุงกินอะไรเลย
โอ้ยโดนลุงหว่างชมแล้วไปเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็แอน ก็แอนบอกว่ายุงลุมแต่แอนคนเดียว
อืมเอามันกัดข่อยไหม
อืม
ตัวเบอเริ่มเลย
ป้าอิ่มแล้วบอก อิ่มแล้วบอกมาเลย
เก็บหมด
อ้าวแบตเจ้า
นั่งเลยนั่งเลย
มาลุงวาง
เห็นกรุ๊บเลย